ลุ้นรางวัลที่ 1 ทองคำมูลค่า 100,000 บาท ฝากล่องยาจุกันยุงตราห่านฟ้า ส่งด่วน หมดเขต 30 กันยายนนี้
สวัสดีครับ อยู่กับเต้ย จักร์รินท์ครับผมในรายการถามเพื่อ Season 2 ครับผม
ชอบการที่แบบว่ามี
กองเชียร์
กองเชียร์ด้านหลังนะคะ <laughs> เต้ยชื่อเล่นว่าอะไรคะ
<laughs> ครับผม อ้าว <laughs> ก็ถามก็รู้อยู่แล้วนี่ครับผมจะให้ผมตอบไปเพื่ออะไรครับเสี่ย
<laughs>
เออบ้าบอจริงเชียวคุยกับเต้ยกรุณามีสาระนิดนึงขอร้อง
อ่ะซี อ่ะได้ซีอิ๊วขาวทำไมสีดำ
<laughs> ผมคิดไม่ออกอ่ะ
<laughs>
ปกตินี่เป็นคนแต่งเรื่องเก่งมากนี่คิดไม่ออกจริง
คนล่าสุดที่เต้ยเข้าไปส่องไอจีคือใคร
จะบ้าจะบอ โอ้โหตอบไม่ได้ครับอันเนี้ย เพราะว่าส่องเยอะจัด
<laughs> แล้วชอบ search อะไรอุ้ย แล้วชอบ search อะไรใน
อุ๊ย
Google ฮะ
บอกไม่ได้อีกแล้วไม่ได้
<laughs>
บอกไม่ได้บอกไม่ได้
เปิดประวัติให้ดูเดี๋ยวนี้นะ แล้วยิ่งตอบไม่ได้มันจะยิ่งรู้คำตอบเลยนะ <laughs> อ่ะของสะสม
<laughs> เกงในผู้หญิงชอบสะสมมากๆเลย
อ่ะโอ้โหเป็น
หยอกใครจะไปสะสมเกงในผู้หญิง
ถ้าเกิดตอบ
บ้า ชอบสั่งเกงในที่บ้านนี่ประมาณ 20-30 ตัวได้ใส่ไม่หมด
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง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  แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งตอนนี้กระตุกมากระหว่างเส้นทางตรงนี้
แหม 5G อยู่นะ 5G อยู่
5G แต่เป็น G string
โอ้ยรัดง่ำดากเลย
<laughs> ถึงแม้ว่าจังหวะเมื่อกี้ภาพจะกระตุกแต่ฉันก็จะตัดลง
อ่า
<laughs> ทางของเขาอ่ะเนาะ
<laughs> การละเล่นวัยเด็ก
ฮะถามจบแล้วเหรอ
ใช่
ใช่
การเล่นสมัยเด็กเหรอ
อืม
อุ้ย เล่นเยอะอ่ะเป็นคนชอบเล่นซ่อนแอบมีอาวุธด้วยก้านกล้วยตรับใช่
ตอนเด็กชอบเล่นซ่อนแอบโตมาแอบซ่อน
ครับ อ่า
<laughs> เอง
บ้าบอทำให้ผมเปิดเผยอะไรบางอย่างนะครับ
รายการนี้มันสาย dark
นะเกินนักไปไหม
ใช่หมายถึงภาพเนี่ย dark ไปไหมกระตุกไม่หยุดเลยผู้ดูคะอดทนกับภาพไปก่อนนะคะ
ครับ
อ่าโอเคโอเค
โอเคจอดแถวนี้ได้ไหมกำลังลื่นเลย <laughs> เพลงที่บ่งบอกถึงเงินในบัญชีตอนนี้ค่ะ
<laughs> ครับ <laughs> คนรักจากลา ตอนชะตาของพี่เพลงนี้เลยฮะคือเนี่ย
กระเป๋าแบนแฟนทิ้ง
เอาแบนแฟนทิ้งเลย
กระเป๋าอาจจะแบนแต่เงินในบัญชีมันเยอะหรือเปล่า
มีใช้จนวันตายแหละแต่ต้องตายพรุ่งนี้
มีเงิน <laughs> เพลงโบกหนาน้ำตาพังคำว่าโบกคือโบกหน้าโบกรถหรือโบกอะไรคะ <laughs>
เคยได้ยินคำนี้ไหม เดี๋ยวมันโป่งอ่ะเคยได้ยินไหม
คำว่า <laughs> <laughs>
ต้องบอกว่าคนอีสานนะคนอีสานเขาเรียก แก้วหรือโจกใหญ่ๆเนี่ยบางทีเขาเรียกเป็นโบกนะถ้าเป็นแบบ
อืม
ใส่สุรามาอย่างเงี้ยครับเติมแบบเต็มๆหน่อยโบกจักโบกนึงแน่สิ
อ่า แล้วปกติคืนนึงกินกี่โบก
นับไม่ได้นะ
<laughs>
ตอนนี้กินจนคอพังไปแล้วฮะสามารถใช้ตับปลาหัวหมาแตกได้คิดดู
อะไรพังอ่ะ โอ้ตับแข็ง <laughs> ร้องเพลงกันดีกว่าค่ะร้องเพลงโบกหนาน้ำตาพังค่ะ
ร้องจริงเหรอ
อ่ะจริง
จริง
มันไม่กระตุกเหรอฮะ
ไม่ตอนนี้ไม่รีบร้องเลยร้องแบบแรปเลยเร็ว <chuckles>
จากบอกกันนะให้กูเลยมูไม่อยากพูดไม่อยากฟังเขาเงี้ย
ถ้าอยากฟังแบบปกติความเร็วปกติต้องไปฟังที่ไหนคะ
ครับ YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับผมเพลงเขากำลังมา
ตอนนี้กำลังมาเราจะไป
ตอนนี้โอ้โห300แล้วนะ300แล้ว
300 ล้านวิว
300วิว
ตึงโป๊ะ <laughs>
<laughs> ช่วยเข้าไปปั่นกันด้วยปั่นยอดวิวให้ด้วยนะครับนะ
อ่ะปกติแล้วอ่ะพี่จะถามว่าแบบเออมีอะไรจะฝากให้รายการถามเพื่อไหมแต่สำหรับเทปเนี้ยพี่ถามใหม่เต้ยมีอะไรอยากจะฝากให้กับผู้พัฒนาอินเทอร์เน็ตไหม
<laughs> ฝากช่วยเข้าให้ถึงด้วยครับเข้าให้ถึงด้วยเนาะ ชัยนาทก็จังหวัดเจริญแล้วเนาะเน็ตก็ต้องเจริญด้วยเนาะแล้วก็ขอนแก่นฝากไว้ด้วยขอนแก่นเฉพาะบ้านดูใหญ่บ้านที่เต้ยอยู่เนาะเน็ตเข้าไม่ถึงเลยนะครับเฉพาะบ้านของเต้ยด้วยหลังเดียวไม่บอกตรงทรมานผมเข้า Google ไม่ได้เออตายตายตาย
<chuckles> ตายตายตาย
อะไรเนี่ย
เหมือนเอาอนาคตมาทิ้งกับรายการนี้ไหม <chuckles> อนาคตในวงการบันเทิง
<laughs>
<chuckles>
กำลังจะดังอยู่แล้วเชียว
ก็ดังกว่าเดิมไง
ดับซะงั้น
แต่อีกด้านหนึ่ง
ถึงที่
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
อุ้ยตรงนี้สัญญาณดีมากจอดแล้วใช่ไหมเอาตรงนี้เลยเดี๋ยวเอาใหม่ตั้งแต่แรกบ๊ายบายค่ะข้างหลังบ๊ายบายคนขับค่ะ <laughs>
เอาใหม่ บ๊ายบายข้างหลังบ๊ายบาย <laughs>
เอ้ยของฉันนะหลอด
โอเค